เอฟ ซี บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีอีกครั้งนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับวันนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ Yamaha PSR E สี่หกสาม นะครับผมลูกค้าสั่งมา สั่งจองมาเรียบร้อยนะครับนี่ครับมาทั้งกล่องทั้งลัง แล้วก็อุปกรณ์ ครบเซตเลยนะครับ นี่ครับอะแดปเตอร์ stand โน้ตนะครับผมคู่มือนะครับ นะฮะ เพื่อจะมาให้ทางบ้านดนตรีคีย์บอร์ดนั้น ใส่ชุดเสียง และจังหวะนะครับผมแต่งเสียงและจังหวะให้นะครับ นี่ครับ ของมาฮะใหม่ๆเลยนะฮะ เพิ่งแกะกล่องเลยนะครับ นี่ครับ ให้ยนโฉมเลยนะครับนี่ของใหม่ สวยงามนะครับผม ยังไม่ได้ผ่านมือชายใดเลยปิ๊งปิ๊งนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวจะจัดการนะครับลงจังหวะฝังเข้าไปในเครื่องเลยนะครับได้มากเป็น ห้าหกสิบ จังหวะเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ใส่เพลงไปแล้วก็แต่งเสียงให้เรียบร้อยเลยนะครับเสร็จแล้วก็จะนำส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับผม ลูกค้าอยู่ที่อำเภอพังโคนนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เจ้าของค่ายโรงพิมพ์นะครับขอบคุณที่ไว้วางใจใช้บริการบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับผมกับ Yamaha PSR E สี่หกสาม นะครับของใหม่นะครับ ของใหม่แกะกล่องเลยนะครับนี่ลังอยู่นี่ครับ แล้วก็ทางบ้านดนตรีลงให้เสร็จก็จะ sample นะครับหลัง sample เสร็จแล้ว test เสร็จแล้วก็จะแพ็คเข้าลัง เตรียมส่งให้กับลูกค้าพรุ่งนี้นะครับใครสนใจอยากได้ Yamaha PSR E สี่หกสาม ใหม่ๆนะครับราคาแค่หมื่นกลางๆเองนะครับผมนะฮะพร้อมใบรับประกันจากศูนย์ Yamaha นะครับ ติดต่อบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ บริการลงเสียงและจังหวะให้ด้วยนะครับผมท่านไม่ต้องไปซื้อ ใหม่ ไม่ต้องไปเสียเงินครับอันนี้เป็นเครื่องเปล่าๆนะครับเครื่องใหม่จะเป็นเครื่องเปล่าๆจะไม่มีจังหวะไทย นะครับใครไปคิดว่ามันมาพร้อมกับเครื่องไม่ใช่นะครับไม่มีนะครับ เดี๋ยวต้องมานั่งเซตให้เรียบร้อยแล้วก็ ก็จะได้ทำการ test เมื่อ test เสร็จแล้วก็ ก็จะทำการส่งให้กับเจ้าของเขาพรุ่งนี้นะครับผม นะฮะขอขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สนใจอยากได้ เครื่องดนตรี Yamaha Korg Roland นะครับโทรติดต่ออาจารย์โน่บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ หรือจะเข้าไปดู Facebook บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ไอ เอ็น โอ ห้า แปด สี่ เก้า ครับพร้อมพูดคุยกันทุกเรื่องนะครับผมสำหรับเรื่องคีย์บอร์ดหรือเรื่องเครื่องดนตรีอื่นๆนะครับ สนใจกิ้งกลางเข้ามาคุยปรึกษากับอาจารย์โน่ได้นะครับ มีเครื่องอยากจะ turn เราก็รับ turn นะครับผม ตัวนี้ใหม่สวยงามเลยครับเพิ่งแกะกล่องเลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับสวัสดีครับ